เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ตูหนึ่งหกศูนย์ของรัสเซียเกิดขัดข้องไม่สามารถยิงขีปนาวุธได้ระหว่างการโจมตีครั้งใหญ่ในยูเครนเมื่อวานนี้ขณะที่ตู เก้าห้า เอ็ม เอส ประสบปัญหาบินขึ้นไม่ได้ภายหลังปฏิบัติการสไปเดอร์เว็บ มะกันทุ่มไม่อั้นอัปเกรด บี ห้าสิบสอง สตาโตฟอร์เทสใช้ได้นานเป็นร้อยปีขณะที่ตู เก้าห้า ตู หนึ่งหกศูนย์ ขัดข้องระนาวบินโจมตียูเครนไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงแปดสิบปีซึ่งมันก็ครบกำหนดวันนี้นี่นะครับวันฉลองชัยชนะของทางฝั่งจีนเขานะครับซึ่งจีนนั้นระบุนะครับว่าวันฉลองชัยชนะนั้นคือเป็นวันที่จีนนี่แหละครับเอาชนะญี่ปุ่นได้ในเหตุการณ์ที่สงครามโลกครั้งที่สองกลายเป็นเหตุการณ์ที่ผู้นำจีนเลยครับสีจิ้นผิงแสดงความสามารถของกองทัพอากาศจีนนะครับกองทัพจีนในการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของอาวุธสงครามที่ใช้มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองและชาติมหาอำนาจที่ใช้งานในสงครามเย็นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงนั่นก็คือสงครามเย็นระหว่างรัสเซียกับอเมริกาต่างฝ่ายก็ต่างมีเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการขนอาวุธนิวเคลียร์เพื่อหวังที่ไปโจมตีของแต่ละฝ่ายทางฝั่งอเมริกาก็จะมีเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง นะครับทางฝั่งของอเมริรัสเซียก็จะมีตู เก้าห้า ซึ่งมันก็พัฒนาจนมาถึง บี ห้าสิบสอง Stratofortress นะครับรัสเซียก็จะเป็นพัฒนามาเป็นตู เก้าห้า เอ็ม เอส ในรุ่นปัจจุบันท่านผู้ฟังครับความสามารถของเครื่องบินถ้านับตั้งแต่สมัยที่มีการผลิตใหม่ๆเกือบจะสิบปีแล้วนี่ครับในช่วงเริ่มต้นมันก็มีการอัปเกรดมีการพัฒนามาเรื่อยๆแต่ดูเหมือนทางฝั่งอเมริกานั้นจะมีความสามารถในการพัฒนาอัปเกรดอุปกรณ์มากกว่าทางฝั่งของรัสเซียรัสเซียนี่แหละครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการ sanction การขาดอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆเพราะฉะนั้นการใช้งานมันจึงถูกจำกัดมีเหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิคพอสมควรความสามารถในการใช้เครื่องบินประลองกำลังกันในช่วงสงครามโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สองช่วงสงครามเย็นท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าอเมริกามีอยู่ช่วงหนึ่ง ต้องขึ้นบิน บี ห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ B ต้องขึ้นบิน บี ห้าสิบสอง Stratofortress เนี่ยแหละครับตลอดทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกได้ว่าในท้องที่ พื้นที่ของอเมริกาเนี่ยแหละครับต้องมีเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง บินลาดตระเวนพร้อมที่จะโจมตีรัสเซียได้ทุกเมื่อนั่นก็คือการเหตุการณ์ที่มัน สงครามเย็นในเรื่องของการใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่คุกรุ่นมากที่สุดจนหลังๆนี่แหละครับมีการตกลงกันมันก็เลยทำให้การขึ้นบินของ บี ห้าสิบสอง มันลดความสำคัญลงแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ในเรื่องของการใช้งาน บี ห้าสิบสอง ของอเมริกานั้นมีการพัฒนาอัปเกรดอยู่เรื่อยๆก่อนหน้านี้มันมีรายงานนะครับว่า บี ห้าสิบสอง Stratofortress นั้นครั้งหนึ่งมันเคยถูกคาดการณ์ว่าจะปลดประจำการเมื่อหลายสิบปีก่อนและดูเหมือนว่าตอนนี้มันอาจได้รื้อฟื้นกลับมาใช้ชีวิตใหม่เพราะว่ามีแนวทางมีโครงการแล้วนะครับว่าอเมริกาจะรื้อฟื้นนะครับเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ให้สามารถรับใช้อเมริกาได้ซึ่งถ้านับรวมๆแล้วนะครับ บี ห้าสิบสอง เนี่ยใช้งานมาแล้วเกือบเจ็ดสิบปีถ้าเผื่อมีการอัปเกรดครั้งต่อไปนี่แหละครับมันก็จะใช้งานครบร้อยปีครบหนึ่งศตวรรษพอดีท่านผู้ฟังครับ บี ห้าสิบสอง ตอนนี้จะมีการอัปเกรดหลักๆมันก็จะมีอยู่สามส่วนอันที่หนึ่งเครื่องยนต์อันที่สองก็เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เรื่องเรดาร์ต่างๆระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอันที่สามก็คือความสามารถในการต้านทานอาวุธความสามารถที่เกิดขึ้นที่อเมริกาสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้เลยนะครับมันจะทำให้ บี ห้าสิบสอง Stratofortress นี่เป็นกำลังหลักของทางฝั่งอเมริกาต่อไปพูดถึงความสามารถของ บี ห้าสิบสอง นี่แหละครับ ความสามารถหลักของมันที่ใช้งานอยู่มันก็คือในเรื่องของการบรรทุกระเบิดทั้งขีปนาวุธล่อนหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเวลาใช้งานนี่แหละครับมันก็จะไปใช้ใช้งานโจมตีในระยะปลอดภัยเหมือนที่ รัสเซียใช้งานในการใช้ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ที่ใช้โจมตียูเครนอยู่ปัจจุบันนี่แหละครับก็คือยิงจากระยะปลอดภัยใช้ขีปนาวุธล่อนโจมตีระยะปลอดภัยนี่แหละครับมันอาจจะมากถึง สามถึงสี่ร้อย กิโลเมตรนั่นก็คือระยะปลอดภัยจากเรดาร์หรือระบบป้องกันต่างๆโดยอายุอานามกว่าเจ็ดสิบปีนี่แหละครับเรดาร์มันก็หมดอายุนะครับเครื่องยนต์ก็หมดอายุเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างสำหรับ บี ห้าสิบสอง ของอเมริกานี่แหละครับมันจึงกลายเป็นการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่เรียกได้ว่าเป็นการยกเครื่องทั้งกะปิเลยแหละครับถอดเครื่องยนต์ออกถอดระบบเรดาร์ออกเดินสายไฟใหม่นำระบบป้องกันเข้าไปใหม่การบรรทุกจุดอุปกรณ์ต่างๆทำใหม่หมดนั่นก็คือการ rebuild ใหม่นี่แหละครับแทบจะทำใหม่หมดน่าจะเว้นเฉพาะตัวโครงสร้างท่านผู้ฟังครับรู้ไหมครับว่า บี ห้าสิบสอง นั้นเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถบรรทุกระเบิดได้มากที่สุดถ้าเผื่อจะมีการใช้งานขนอาวุธไประเบิดไปใช้งานนี่แหละครับอเมริกาก็จะใช้ บี ห้าสิบสอง ในการขนอาวุธไปแต่ที่มันขาดไปก็คือขาดความเป็น stealth นะครับเหตุการณ์ที่เครื่องบิน บี สอง Spirit ที่ไปโจมตีอิหร่านโครงการนิวเคลียร์ครั้งนั้นใช้ความเป็น stealth และก็ใช้ความสามารถในการบรรทุกไอ้เจ้า Buster Bunker ไปนั่นก็คือเหตุการณ์เหตุผลที่ใช้ บี สอง แต่ถ้าจะขนอาวุธเยอะๆขนระเบิดเยอะๆนี่แหละครับมันจะต้องใช้ บี สอง ไอ บี ห้าสิบสอง Stratofortress ในการขนระเบิดไปโจมตีท่านผู้ฟังครับ สำหรับเรื่องเครื่องยนต์ที่จะมีการเปลี่ยนไปนี่นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์จากแต่ก่อนนี่นะครับเป็นของ Pratt and Whitney รุ่น ที เอฟ สามสิบสาม มันก็จะมาเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เป็นของ Rolls-Royce เอฟ หนึ่งสามศูนย์ สำหรับเรดาร์นี่นะครับแต่ก่อนมันใช้เรดาร์รุ่นเก่าเรดาร์รุ่นเก่า เอ เอ็น เอ พี คิว นี่แหละครับมันก็จะมาเปลี่ยนเป็น เอ เอส เอ นะครับ เอ เอส เอ เนี่ยมันก็จะใช้กับพวก เอฟ สิบ เอฟ เอ สิบแปด นะครับ Super Hornet รวมถึง เอฟ เอ สิบแปด จี Growler นี่แหละครับเครื่องบินที่ใช้ในการเสาะแสวงหาไอ้เจ้าพวกเรดาร์ต่างๆ การเปลี่ยนมาใช้เรดาร์ อี เอ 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 เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบเก้า เนี่ยนะครับมันจะทำให้ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในการสังเคราะห์ภาพชัดเจนมากขึ้น มันสามารถติดตามเคลื่อนที่เป้าหมายบนพื้นดินและก็ พูดถึงการรบกวนสัญญาณนี่แหละครับมันก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นซึ่งมันก็ยังคงความสามารถในการโจมตีเครื่องยนต์นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เป็นโรลส์รอยซ์ที่มีกำลังเทคโนโลยีใหม่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์และเรดาร์อีกสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีการอัปเกรดเข้ามามันก็จะเป็นระบบควบคุมนี่แหละครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลนะครับให้มีความสามารถในการสื่อสารกับลิงก์สิบหกได้นะครับรวมถึงการใช้เครื่องรบกวนสัญญาณ เอ เอ็น เอ แอล คิว สองสี่เก้า วี หนึ่ง นี่แหละครับนี่ก็คือความสามารถของ บี ห้าสิบสอง Stratofortress ซึ่งโครงการนี้นะครับมันกำลังดำเนินการอยู่อเมริกาคาดหวังว่าถ้าเปิดดำเนินการเสร็จนี่แหละครับ บี ห้าสิบสอง มันก็จะยังเป็นกำลังหลักของอเมริกาต่อไปได้อีกหลายสิบปีท่านผู้ฟังครับความสามารถของ บี ห้าสิบสอง ทางอเมริกานั้นดูเหมือนว่ามันสวนทางกับของทางฝั่งรัสเซียก่อนหน้านี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนี่แหละครับเหตุการณ์ที่ โดรนของทางฝั่งยูเครนไปโจมตีสนามบินถึงสามสนามบินสี่สนามบินนี่แหละครับที่ไปทำลายเครื่องบินตู เก้าห้า เอ็ม เอส ตามรายงานถ้าเป็นหน่วยข่าวกรองยูเครนนี่แหละครับเขาบอกระบุนะครับว่าทำลายได้ถึงสี่สิบคำสี่สิบลำคิดเป็นหนึ่งในสามของเครื่องบินตู เก้าห้า เครื่องบินของรัสเซียทั้งหมดขณะเดียวกันถ้าเป็นทางฝั่งของหน่วย ไอ เอช ดับเบิลยู นี่แหละครับที่มีการวิเคราะห์งานเขาระบุนะครับว่า ตู เก้าห้า เอ็ม เอส ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนี่แหละครับมันถูกทำลายไป สิบสี่ เครื่องนะครับและ เจ็ด เครื่องได้รับความเสียหายนั่นหมายความว่ามี ยี่สิบเอ็ด เครื่องที่ตู เก้าห้า ได้รับความเสียหายการที่เครื่องบินตู เก้าห้า มันได้รับความเสียหายจากการที่โดรนยูเครนไปโจมตีนี่แหละครับมันทำให้ประสิทธิภาพของการโจมตีของทางฝั่งรัสเซียมันลดลงอย่างมากที่มันลดลงอย่างมากเนี่ยครับเพราะว่าเครื่องบินมันไม่พอใช้ หลังๆนี่แหละครับรัสเซียก็จะพยายามที่จะนำเครื่องบินมาช่วยใช้งานจึงมีการเข็นตูเก้าตูหนึ่งหกศูนย์มาใช้ในการโจมตียูเครนเพื่อสนับสนุนตูเก้าห้าอันเนื่องมาจากว่าตูเก้าห้านี่แหละครับมันถูกจำกัดที่มีอยู่หลายสิบลำนั้นไม่ใช่ว่ามันจะใช้งานได้มันไม่สามารถขึ้นบินได้ขึ้นบินอาจจะมีปัญหาเพราะว่ารัสเซียกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์ในการปรับปรุงอะไรมันกำลังกลายเป็นปัญหาที่ กระทบกระทั่งเป็นลูกโซ่ในปัจจุบันเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นล่าสุดที่มันกระทบการโจมตีของทางฝั่งรัสเซียนั่นก็คือการโจมตีเมื่อวันที่สองที่สามสิงหาคมกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งการโจมตีครั้งนั้นรัสเซียกะหวังที่จะโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งมีการระดมเครื่องบินทั้งตูเก้าห้าตูหนึ่งหกศูนย์หวังที่จะใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่แหละครับยังต่ำก็ยี่สิบ สามสิบลูกขึ้นไปแต่ผลปรากฏว่าในค่ำคืนวันที่สองที่สามกันยายนที่ผ่านมา มีการใช้ขีปนาวุธล่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เพียงแปดลูกนั่นหมายความว่ามีเครื่องบินตูเก้าห้าขึ้นบินใช้งานแค่เพียงสองลำเท่านั้นเองท่านผู้ฟังครับรายงานล่าสุดระบุนะครับว่าเหตุผลที่ การใช้งานการโจมตีวันนั้นมันมีขีปนาวุธล่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันจำนวนน้อยลงนั้นเพราะว่าเครื่องบินของรัสเซียวันนั้นนี่แหละครับมีการขัดข้องทางเทคนิคถึงสามลำท่านผู้ฟังครับความขัดข้องเริ่มต้นมันเกิดขึ้นที่สนามบินแองเกลสอง โดยเฉพาะตูหนึ่งหกศูนย์ สองลำนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันขัดข้องจนไม่สามารถใช้งานได้ตูหนึ่งหกศูนย์ลำหนึ่งนี่แหละครับบินขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วแหละครับบินขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วมีชื่อเรียกว่าอีวาน ยาลิจินนะครับหมายเลขท้ายเครื่องศูนย์สี่ตูหนึ่งหกศูนย์ลำนี้ขึ้นบินแล้วปรากฏว่าไปถึงจุดปล่อยแล้วไม่สามารถปล่อยขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้อันเนื่องมาจากว่ากลไกระบบการยิงมันขัดข้องและลำที่สองที่ขึ้นบินพร้อมกันก็คืออเล็กซีโปรครอฟนี่นะครับหมายเลขเครื่องหนึ่งหกอันนี้ขึ้นบินพร้อมจะปล่อยขีปนาวุธแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าโดนฟ้าผ่ากระจกห้องนักบินแตกร้าวนักบินก็เลยต้องนำเครื่องกลับเข้าสู่ฐานทัพอากาศเองเกลสองขณะที่ลำที่สามที่ดูเหมือนว่ามันขึ้นบินไม่ได้นี่เลยครับขึ้นบินจากสนามบินแองเกลสองไม่ได้กลายเป็นเครื่องบินตูเก้าห้า เอ็ม เอส นะครับขึ้นบินจากสนามบินไม่ได้นั่นหมายความว่ามีเครื่องบินถึงสามลำที่จะขึ้นปฏิบัติการในวันนั้นไม่สามารถขึ้นบินได้เพราะถ้าเผื่อสามลำนี้ขึ้นบินได้เลยนะครับคาดหมายนะครับว่าวันที่สองที่สามนี่เลยครับมันอาจจะมีขีปนาวุธล่อนในการโจมตีกว่ากว่ายี่สิบลูกในการใช้งานเหตุการณ์ในครั้งนั้นท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเครื่องบินของทั้งสองฝั่งของทางฝั่งอเมริกาและก็ทางฝั่งรัสเซียที่มีอายุการใช้งานและก็เกิดขึ้นในสมัยเดียวกันก็คือ ตูก็คือตูเก้าห้า เอ็ม เอส แล้วก็ บี ห้าสิบสอง Stratofortress เนี่ยครับกลับกลายเป็นว่าอเมริกาสามารถอัปเกรด บี ห้าสิบสอง Stratofortress ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนเรดาร์ใหม่ได้อัปเกรดจอเป็นดิจิตอลใหม่ได้ขณะที่ทางฝั่งของรัสเซียดูเหมือนมันมีปัญหาเพราะว่าอะไรนี่แหละครับอะไรสิ้นเปลืองต่างๆนี่แหละครับมันไม่สามารถจัดการจัดหาทดแทนได้อันนึงว่าการ sanction เรื่องที่หนึ่งอันที่สองก็เรื่องของความล้าสมัยแต่ในเรื่องของการที่จะพัฒนาในการเอาอุปกรณ์รุ่นใหม่ไปสับเปลี่ยนใส่รุ่นเก่านี่แหละครับความสามารถของทางฝั่งอเมริกา จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าขณะที่ทางฝั่งรัสเซียคันไหนลำไหนถ้าเผื่อมันใช้งานไม่ได้นี่เลยครับมันก็จะกลายเป็นอะไหล่สับเปลี่ยนอุปกรณ์สำรองไปใช้งานสถานการณ์เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียตอนนี้มันไม่มีการสร้างใหม่มานับเป็นเวลาปัจจุบันก็เกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ทันสมัยที่สุดก็จะเป็นตูหนึ่งหกศูนย์รัสเซียไม่พยายามใช้งานแต่ในเมื่อมันจำเป็นต้องใช้ทดแทนกับตูเก้าห้าเนี่ยครับมันก็เลยอาจจะมีการนำตูหนึ่งหกศูนย์ขึ้นบินขึ้นบินเป็นส่วนประกอบในการโจมตีบ้างแต่ดูเหมือนว่าเครื่องบินใหม่ล่าสุดมันก็ยังขัดข้องนั่นหมายความว่าศักยภาพทางอากาศของรัสเซียนี่แหละครับมันลดลงอย่างมากในปัจจุบันเพราะนั้นการโจมตีขนาดใหญ่มันจึงล่อยหลอลดลงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า อันเนื่องมาจากว่าการใช้งานอย่างหนักในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละครับมันทำให้จัดหาอุปกรณ์การซ่อมบำรุงมันหาอะไรไม่ได้กลายเป็นว่าขึ้นบินก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นบินทีบินไปถึงเป้าหมายก็ใช้อาวุธไม่ได้นี่ก็คือปัญหาใหญ่ของรัสเซียเลยนะครับในเรื่องของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ซึ่งมันก็จะตรงข้ามกับทางฝั่งของอเมริกาซึ่งตอนนี้ใหม่ล่าสุดของอเมริกาก็จะเป็น บี ยี่สิบเอ็ด Raider ตอนนี้เริ่มมีการนำมาใช้งานในกองทัพอากาศกองทัพอเมริกาแล้วล่ะครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ